สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำกระเป๋าสะพายหนังจระเข้ดีไซน์แฟชั่นสวยๆนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่ได้รับความนิยมมาก สวยทันสมัยมากๆนะคะน้องเอ๋จะเริ่มต้นที่สีน้ำตาลกาแฟ งานเพิ่งผลิตมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะขนาดความกว้าง สิบ นิ้วกว้าง สิบ นิ้ว สูง ห้าจุดห้า นิ้ว หนา สองจุดห้า นิ้ว กระเป๋าขนาด สิบ นิ้ว จะต้องผลิตจากจระเข้ที่มีอายุอย่างน้อยๆ สาม ปีครึ่งขึ้นไปนะคะ ต้องใช้ระยะเวลาในการรอคอยนานขนาดนั้น และกว่าจะผลิตเสร็จนะคะ ร่วมๆ สี่ ปีอย่างต่ำกว่าจะได้กระเป๋าใบนี้มาไว้ใช้งาน ให้สวยงามหรูหราแบบนี้ รอคอยนาน รวมระยะเวลาผลิตด้วยอย่างน้อยๆ สี่ ปีนะคะ พี่ๆคะราคาหนังท้องจระเข้บนห้างในประเทศไทย ไซส์ สิบ นิ้วอย่างน้อยๆต้องมี สี่ถึงห้าหมื่น บาท ที่ต่างประเทศเป็นแสนนะคะ พี่ๆคะน้องเอ๋จัดให้กับพี่ๆในราคาพิเศษ ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้น ถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แคปภาพแล้วทักแชทได้เลยฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยนะคะอ่าพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ให้ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลย ทุกออเดอร์นะคะน้องเอ๋ก็จะมีของแถมที่ผลิตจากหนังแท้นะแถมให้ทุกออเดอร์เลย ของแถมช่วงนี้เป็นปลอกไฟแช็กหนังวัวแท้อัดลายจระเข้สวยมากเท่มากไม่เหมือนใครและมีต้นทุนในการผลิตที่สูงแถมให้ทุกออเดอร์ด้วยนะคะ เราจะชมกันที่สีน้ำตาลกาแฟอ่ะพี่ๆขาเชิญชมความสวยด้านหน้าอือหือหนังผืนใหญ่วางกลาง center อย่างสวยไม่มีรอยต่อสู้นะคะ หนังสวยมาก ด้านหลังขนาดของสเกลหนังหน้าและหลังใกล้เคียงกันมาก วาง center ให้อย่างดี รุ่นนี้ก็จะมีสายสะพายให้สองเส้นนะคะ ก็จะมีทั้งสายหนังและสายโซ่ พี่ๆอยากสะพายแบบสั้นขึ้นไหล่อย่างนี้ก็ได้ หรือตัวเนี้ยถ้าเราใช้สายยาวเราก็ไม่ต้องเอาสายสั้นออก เพราะตัวนี้นอกจากจะเป็นสายสะพายสายสั้นแล้ว ยังเป็น accessory สวยๆด้วยนะคะ เราใช้งานสายยาวร่วมด้วยได้เลย รุ่นนี้ขนาด สิบ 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 นิ้ว ใส่กระเป๋าตังยาวได้ค่ะ มือถือเครื่องสำอางข้าวของเครื่องใช้ของคุณผู้หญิงใส่ได้สบาย ซับในผลิตจากหนังวัวแท้เกรด เอ ไปต่อกันที่สีต่อไป สีต่อไปสีดำน้องเอ๋จะใช้งานในลักษณะ สายสั้น ตัวนี้จะเป็นสายสั้นแล้วก็เป็นสายโซ่ร้อยหนังนะคะ สวยเรียบหรูมาก ใช้งานในลักษณะ คล้องแขน จะสะพายยาวก็สวย ใช้สายสั้นก็สวย cross body ก็สวย ถือคล้องแขนแบบนี้ก็สวย ขึ้นไหล่ด้วยสายโซ่ก็สวย สวยทุกท่วงท่าค่ะพี่ๆค่ะ สีดำเงาสวยมาก ห้าพันสองร้อย บาท นี่เป็นราคาที่ถูกมาก จระเข้อายุอย่างน้อย สามปีครึ่ง รวมกรรมวิธีในการผลิต ระยะเวลาในการผลิต ร่วมๆ สี่ ปีกว่าจะได้ใช้กระเป๋าใบนี้นะคะ ราคาบนห้างต้องมี สี่ห้าหมื่น หนังท้องจระเข้ ราคาในตลาดโลกคือแพงที่สุด บริเวณท้องคือแพงที่สุดนะคะ น้องเอ๋ขายถูกมาก ห้าพันสองร้อย บาท สนใจแคปภาพทักแชทได้เลยค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไป สีขาวหิมาลายัน พี่ๆขานี่เป็นอีกหนึ่ง ดีไซน์ที่ได้รับความนิยมมาก มาเมื่อไหร่ ก็หมดเมื่อนั้น หมดทุกรอบ กว่าจะมาก็รอนาน พี่ๆหลายๆท่านที่เพิ่งมารับชมนะ ไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังเจอรุ่นนี้อุ้ยมีไหมคะ รุ่นนี้มีไหมคะ ไม่มี แต่ตอนนี้มาแล้วนะ น้องเอ๋มาอัปเดตให้ชมแล้วนะคะ ห้าพันสองร้อย บาท เชิญพี่ๆดูสีขาวหิมาลายัน หนังสวยมากค่ะ หนังสวยมาก ไม่มีรอยต่อสู้เลยนะคะ วางกลางลำตัว หนังสวยไล่ระดับนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังขนาดของสเกลใกล้เคียงกัน เพราะว่าน้องเอ๋คัด น้องเอ๋คัดมาก จะวางหนังแบบ อื้อหือ หน้าอีกอย่างนึง หลังอีกอย่างนึง ไม่ได้นะคะ ต้องใกล้เคียงกันมากที่สุดนะ ถึงจะเป็นงานสวย สวยทรงคุณค่าด้านในค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไป โอ้โห นี่เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเลย แม่เจ้า สีเหลืองสดพี่ๆ พูดถึงนะ ความเป็นแฟชั่น ความโดดเด่น น้องเอ๋ยกให้เลย สีเหลืองสด สวยสด โดดเด่น แฟชั่น สำหรับสาวๆ อ่า ที่แต่งเนื้อแต่งตัวเก่งๆ นะ สำหรับเจ้าแม่แฟชั่นทุกท่านมาเอาสีเหลืองไปใช้ได้เลยนะคะ ดูความสวยของหนัง วางตำแหน่ง นะคะ หนังวางได้ตำแหน่ง center ดีทุกอย่าง ความเงางาม ขนาดของสเกลด้านหน้าและด้านหลังเห็นไหมคะว่าใกล้เคียงกันมากที่สุด สวย perfect มาก ใบนี้สวย perfect มาก ห้าพันสองร้อย บาท ที่สุด นี่ราคาแบบพี่ๆขานะ รุ่นนี้จะมีสายสะพายยาวให้ทุกใบซับในผลิตจากหนังวัวแท้เกรด A เป็นเกรดที่สวยและแพงที่สุดนะคะอ่ะดูดูดู ไปต่อกันที่หนังท้องสีขาวมุก นะคะ เป็นสีพิเศษ พี่ๆค่ะ สีพิเศษมีเข้ามาหนึ่งใบหนึ่งสีเท่านั้น สีขาวมุกของจริงก็จะ เงาแวววาวนะคะสำหรับสีพิเศษราคาจะอยู่ที่ ห้าพั พันห้าร้อย บาทเท่านั้น ถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ รีบทักแชทมาเลยจำนวนมีน้อยของเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆและเป็นดีไซน์ที่แฟชั่นทันสมัย เป็นดีไซน์ยอดนิยมใช้ยังไงก็สวยใส่กับเสื้อผ้ายังไงก็สวยใส่กับเสื้อผ้าสีอะไรนะคะแนวแบบไหนก็สวยอ่ะพี่ๆค่ะเชิญชมสีขาวมุก มีใบเดียวหรูหรามาก และหนังสวยมากเลย ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะดูก้นกระเป๋า โอ้โห ก้นกระเป๋าลงเขมือบซับให้แบบสุดยอดมาก อีกทีนึงอะแหม่ ก้นกระเป๋าอะลงลายเขมือบจระเข้ตัวใหญ่ให้อะสุดยอดมากนะคะ แล้วก็ดูด้านในค่ะ งดงามมาก ไปต่อกันที่อ่าบริเวณหัวกะโหลก โอ้โห สีขาวพี่ๆค่ะ สีขาว เรียบหรู ดุดัน ไม่เกรงใจใคร บริเวณหัวกะโหลกราคาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาท หัวกะโหลกสีขาวหิมาลายัน เชิญพี่ๆรับชมไล่มา ไล่มา ดูลวดลาย ดูความสวย ไล่มา ดูด้านหน้า ด้านหลัง กลางลำตัว สีสวยมาก จระเข้เนี่ย เขาจะมีสีอ่อนสีเข้ม อยู่ในตัวเดียวกัน เวลาฟอกสีขาวเราจะเห็นความงามตามธรรมชาติของเขา ถ้าเราอยากได้ฟีลแบบธรรมชาติและยอดนิยมนะคะ เป็น เป็นธรรมชาติที่ยอดนิยมด้วยนะคะ เพราะว่าสีขาวเนี่ยเป็นสีที่ขายดีทั่วโลกค่ะ เป็นสียอดนิยมทั่วโลกเลย โอ้ สวยมากเลยค่ะ ไปต่อกันที่หัวกะโหลกสีโอวัลติน มีใบเดียว หัวกะโหลกน้องเอ๋มีแค่สองใบที่เข้ามาใหม่ กว่าจะเข้ามาอู้รอนานมากที่เพิ่งผลิตมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย ราคา ห้าพันสองร้อย บาทนะคะ จะใช้สายโซ่ขึ้นไหล่ จะใช้สายโซ่คล้องแขน จะถือสายโซ่สวยๆนะคะ หรือถอดสายโซ่ออกก็ได้ แต่น้องเอ๋แนะนำว่าถึงแม้จะใช้สายยาวก็ไม่ควรถอดสายโซ่ออก เพราะว่าตัวนี้นอกจากเป็นสายสั้นแล้วยังเป็น accessory ที่สวยงามมากๆนะคะ สะพายยาวด้วยสายหนัง สะพาย cross body ด้วยสายหนัง ก็ได้ รุ่นนี้คือใช้งานได้หลายสเต็ปหลายท่วงท่าและสวยทุกสเต็ปสวยสวยทุกท่วงท่าเลย อ่ะ บริเวณหัวกะโหลกลำตัวจระเข้กระดูกสวยมากค่ะ กระดูกสวยมากนะคะ ราคา ห้าพันสองร้อย บาทมีเท่านี้เลยที่เข้ามาใหม่ น้องเอ๋อยากให้พี่ๆได้ครอบครองนะ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ สนใจใบไหนทักมาเลย น้องเอ๋ใจดีมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วย แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าหนังสวยๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ